คนไข้เนี่ยที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยที่มีอาการปวดหลังด้วย แล้วก็เจ็บรุนแรงเนาะแล้วก็บางทีขยับตัวก็จะเจ็บมากเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องของกระดูกพรุนนะฮะแล้วก็กระดูกพรุนเนี่ยเวลาเจอในคนสูงอายุเนี่ยมันมักจะมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทร่วมกับเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกยุบนะกระดูกพรุนกระดูกยุบเป็นไงนะฮะคือปกติเนี่ยกระดูกเนี่ยจะมีความหนาแน่นเนี่ยดีไม่มีปัญหา พออายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปปุ๊บเนี่ยประจำเดือนมันหมดละพอประจำเดือนหมดเนี่ยไอฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งทำให้มีประจำเดือนเนี่ยพอมันหมดไปปุ๊บเนี่ยหรือว่าลดลงเนี่ยมันเลยทำให้กระดูกเนี่ยมีการทำลายกระดูกเนี่ยมากขึ้น แล้วก็พวกนี้เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยทำลายไงก็คือทำลายกระดูกก็คือว่าทำให้โครงสร้างของกระดูกเนี่ยมีการโปร่งบางพอโปร่งบางเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เกิดมีการขัดการติดต่อของข้อต่อตรงนี้เลยทำให้มีโอกาสที่จะยุบแล้วพอยุบกระดูกความสูงก็กระดูกก็ค่อยๆหายไปงั้นคนไข้ก็จะมีอาการหนึ่งปวดหลังสองตัวเตี้ยลงแล้วก็เวลาขยับพลิกตัวก็จะเจ็บมากขึ้นบางคนนี่เจ็บมากจนต้องนอนนอนเลยนะเพราะว่ากระดูกยุบก็คือกระดูกหักนะฮะอันนี้นะเพราะฉะนั้นพอดูดูลายเอ็กซเรย์ของคุณป้ารายนี้นะเนี่ยกระดูกเนี่ย ปกติไม่ต้องสูงแบบนี้นะเนี่ยความสูงของกระดูกเนี่ยปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะเนี่ยเห็นไหมกระดูกมันยุบลงมาแบบเนี้ยอันนี้ก็ยุบลงมาแบบเนี้ย อันนี้ก็ยุบลงมาแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้คือกระดูกมันยุบนะนั่นคนไข้กระดูกยุบแล้วไม่พออันนี้ข้างบนอันนี้ระดับทรวงอกอีกอันนี้กระดูกมันสูงอันนี้กระดูกสูงอันนี้กระดูกสูง เนี่ยตัวนี้เหลือแค่นี้เองยุบมาเหลือแค่นี้บางๆตัวนี้ก็ยุบมาเหลือแค่นี้เลย เนี่ยนะฮะนั่นเนี่ยคนไข้รายเนี่ยมีการยุบอยู่ตั้งห้าหกระดับนะของกระดูกสันหลังเลยนั้นพอการรักษาเลยเนี่ยตอนนี้คนไข้จะปวดเยอะงั้นการรักษาอันที่หนึ่งเลยนะลดอาการปวดก็คือจะฉีดยาเข้าโพรงประสาทเพื่อบรรเทาอาการปวดลดอักเสบให้คนไข้ก่อนอันนี้อันที่หนึ่งเลยนะ พออาการปวดดีขึ้นอันที่สองคือที่ตามมาก็คือคงต้องมารักษาเรื่องกระดูกพรุนนะซึ่งกระดูกพรุนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ย มันจะมียาที่ใช้ในการรักษากระดูกพรุนเนี่ยเพื่อไอ้ให้กระดูกมันติดและป้องกันการเกิดกระดูกหักในอนาคตนะวัตถุประสงค์ในการรักษาคือป้องกันไม่ให้เกิดกระดูกหักในอนาคตนะฮะรวมถึงถ้าเกิดฉีดยาเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้กระดูกมันติดได้ดีขึ้นแล้วก็จะลดอาการปวดของไข้ด้วยนะยากระดูกพรุนจะมียาอยู่สองกลุ่มนะฮะกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นยาที่ใช้ในการกระตุ้นการสร้างกระดูกซึ่งจะฉีดทุกวันทุกวันวันละครั้งวันละครั้งเนี่ยซึ่งตรงนี้มันจะช่วยลดอาการปวดจากกระดูกได้เพราะว่าโครงสร้างกระดูกดีขึ้นกระดูกมันติดกันได้ไวขึ้น อันที่สองคือมันจะลดอุบัติการในการเกิดกระดูกหักทั่วร่างกายเลยทั้งกระดูกสันหลังและกระดูกสะโพกได้ระดับหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ปกติเนี่ยยาในกลุ่มนี้เราจะฉีดกันอยู่ประมาณสาม สองถึงสามปีนะครับอันที่หนึ่งพอหลังจากนั้นฉีดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยฉีดยาในกลุ่มนี้แล้วเนี่ยก็จะถึงใช้ยาในกลุ่มที่ยับยั้งการทำลายกระดูกยายับยั้งการทำลายกระดูกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ฉีดปีละครั้งหรือว่าหกเดือนครั้ง เช่นยาในกลุ่มเดโนซูแมบหรือว่ายาในกลุ่มบิสฟอสโฟเนตนะที่จะใช้ฉีดตรงนี้หลังจากใช้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาฉีดยากลุ่มนี้ปีละครั้งปีละครั้งอย่างต่อเนื่องเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกระดูกหักในอนาคตได้อีกเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้รักษาต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยเช่นเราฉีดยาปีนี้เสร็จต่อไปไม่ได้ฉีดยาพอไม่ได้ฉีดยาเสร็จกระดูกก็ยุบพอกระดูกยุบมันก็จะเจ็บกลับมาอีกนะฮะแล้วนอกจากเรื่องการฉีดยาเนี่ยก็ต้องระวังอีกเรื่องของการปรับพฤติกรรมในบ้าน พฤติกรรมในบ้านที่ต้องระวังมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งไฟก็ต้องเปิดให้สว่างสว่าง อันที่สองคือพื้นเนี่ยอย่าไปใช้พรมที่มันลื่นๆเพราะถ้าเกิดใช้พรมลื่นๆมันลื่นหกล้มมันก็สลิปมันก็กระดูกหักเดี๋ยวเจ็บหลังอีกกระดูกสันหลังเวลาถ้าเกิดมีการกระดูกยุบอันหนึ่งแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่ข้อต่อไปจะยุบเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ อย่างรายเนี่ยยุบไปห้าหกอันมันก็มีโอกาสที่ข้ออื่นจะยุบเพิ่มอีกถ้าเกิดเราไม่รักษาเรื่องกระดูกพรุนอย่างต่อเนื่องนะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนไข้ที่มีอายุเยอะนะสำคัญที่สุดก็คือต้องระวังว่านอกจากเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนกระดูกบางด้วยนะครับ